โรงเรียนอนุบาลบารมี เด่นคุณธรรมนำปัญญาให้ความเป็นเลิศทางภาษาและวัฒนธรรม เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว จุดเด่นเน้นเรียน 3 ภาษา ตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาลถึงระดับอนุบาล 3 เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2566 เวลา 7 นาฬิกา ได้นิมนต์หลวงพ่อสายทองเตชะธโม แห่งวัดป่าห้วยกุม อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยพระสงฆ์รวม 5 รูป มารับบิณฑบาตณบริเวณโรงเรียนอนุบาลบารมี เลขที่ 99/9 ถนนมะลิวัน ใกล้สี่แยกทางเข้าร8 ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มีประชาชนผู้เลื่อมใสศรัทธามาร่วมทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมาก เวลา 8 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเช้า และจตุปัจจัยไทยทาน พระสงฆ์ให้พรกรวดน้ำประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เวลา 9 นาฬิกานิมนต์หลวงพ่อสายทองเตชะธโม ประกอบพิธีเปิด และเจิมป้ายโรงเรียนอนุบาลบารมี ขณะประกอบพิธีพระอาทิตย์ทรงกรดตลอดระยะเวลาอันหนึ่งในวันนี้ ทางโรงเรียนอนุบาลบารมีได้นำเด็กนักเรียนประกอบพิธีไหว้ครู เพื่อปลูกฝังให้เด็กนักเรียนได้ตระหนักและสำนึกในบุญคุณของครูอาจารย์ และสร้างคุณค่าทางวัฒนธรรม อันจะเป็นทิศทางแห่งคุณความดีแก่เด็กและเยาวชนสืบต่อไป โรงเรียนอนุบาลบารมีมีความเป็นมาอย่างไรและก่อตั้งมาเพื่อวัตถุประสงค์ใดนั้น ลองมาฟังบทสัมภาษณ์นางสาวธนชพร วัฒนิรันดร์วงศ์ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลบารมีเชิญครับ
ก็แรงบันดาลใจในการที่จะเปิดโรงเรียนอนุบาลบารมีนะคะ ก็จริงๆแล้วเป็นลูกชายค่ะ ลูกชายที่ชื่อเด็กชายบารมีค่ะ โรงเรียนนี้เป็นชื่อของลูกชาย ซึ่งตั้งมั่นว่า อยากมีโรงเรียนดีๆสักโรงหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น อยากให้ลูกชายอะค่ะได้อยู่ในสิ่งที่เราแบบตั้งใจทำ ด้วยตัวเองอะค่ะ เรียนจบมาทางด้านหลักสูตรและการสอนโดยตรง แล้วก็เรียนจบ ตอนนี้เรียนจบ ปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งค่ะ แล้วก็เรียนปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยมข.ค่ะ คณะศึกษาศาสตร์เอกบริหารการศึกษาค่ะ แล้วก็กำลัง ตอนนี้ก็จุดมุ่งมั่นในตอนแรกก็คือทำเพื่อลูกชายลูกสาว แต่ว่าตอนนี้ก็คือทำเพื่อทุกคนลูกหลานทุกคนของคนขอนแก่น อยากให้โรงเรียนนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของคนจังหวัดขอนแก่นที่ลูกหลานทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเรียนค่ะ ก็ยินดีที่จะให้ โรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมากๆนะคะที่จะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ มาเป็นลูกหลานของเรา แล้วก็มาเป็น นักเรียนที่น่ารักของโรงเรียนเราทุกๆคนด้วยค่ะ
เปิดในระดับไหนบ้างครับ
เปิดตอนนี้นะคะ ตอนนี้ยังเปิดในระดับตั้งแต่เตรียมอนุบาลถึงอนุบาล 3 ค่ะ แล้วก็อนาคตมี plan ที่จะเปิดประถมค่ะ แต่ว่าอาจจะสักปี 2 ปีค่ะ ขอคุยกันก่อนค่ะว่าจะยังไงแบบไหนใช่ค่ะ
ครับมีห้องเรียนเยอะไหมฮะ
ห้องเรียนตอนนี้ค่ะมีระดับละ 2 ห้องเรียนค่ะ ก็คือ 1 ห้องเนี่ยค่ะรับได้มากสุดที่ 35 คนต่อ 1 ห้องเรียน แล้วก็ครูทั้งหมด 4 คน ใช่ค่ะ ก็จะเป็นครูคนไทย 3 คนค่ะ และต่างชาติประจำห้อง 1 ห้องค่ะ ใช่
ปัจจัยอะไรที่เป็นจุดขายแล้วก็จุดเด่นที่นี่ครับ
ค่ะ จุดขายของเรานะคะ ตัวหลักเลยก็คือภาษาจีนค่ะ เราเน้นภาษาจีนมาก เป็นภาษาแรกของเราเลยก็ว่าได้ค่ะ ด้วยที่ตัวเองค่ะ เรียนจบอยู่ที่ประเทศจีน และไปร่ำเรียนอยู่ที่นั่นตั้งแต่อายุ 15 ขวบ ก็คือเรียนอยู่ที่นั่น 12 ปี ซึ่งเราซึมซับในภาษานี้แล้วเรารู้สึกว่าตอนนี้ค่ะมันเป็นภาษาที่สำคัญมากสำหรับโลกเราธุรกิจจีนนะคะเข้ามาในเมืองไทยมากขึ้น แล้วเราก็อยากให้เด็กไทยอะค่ะ มีการเขาเรียกว่าพัฒนาแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประกอบอาชีพได้ในอนาคต แล้วก็การแข่งขันอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีไม่รู้ว่าเหมือนคนอื่นไหมแต่อาจจะมีมากกว่าหรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกัน ก็คือในเรื่องของ security ค่ะ ระบบของเราค่ะใช้ระบบสคูนี่ค่ะสคูนี่จะเป็นระบบที่รองรับแม้กระทั่งคนนอกเนี่ยไม่สามารถเข้าโรงเรียนเราได้ การที่คนนอกหรือเด็กหรือใครอะค่ะจะเข้าไปอะค่ะก็ต้องมีการประเมินผ่านหน้าตา ซึ่งระบบเราค่ะจะรองรับแค่หน้าตาเด็กและบุคลากรโรงเรียนเท่านั้น ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นไม่สามารถเดินเข้าโรงเรียนเราได้เลย ใช่ค่ะ ถ้าจะเข้าก็คือต้องมีการนัดจองล่วงหน้า หรือสามารถแบบ ทักมาในเพจอะค่ะเพื่อที่จะเข้ามา walk in ชมโรงเรียนใช่ค่ะ
ครับทีนี้ในเรื่องของ ค่าเล่าเรียนล่ะครับ
ค่าเล่าเรียนเราค่ะ ถ้าเป็นระดับเตรียมอนุบาลค่ะ จะอยู่ที่ 39,000ค่ะ ถ้าเป็นระดับอนุบาล 1 อนุบาล 2 จะอยู่ที่ 41,000ค่ะ และระดับอนุบาล 3 อยู่ที่ 43,000ค่ะ
ครับงบประมาณในการก่อสร้างในครั้งนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ <laughs> 30 ล้านนิดๆค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ต้องบอกว่าเดือนนี้เดือนเข้าเดือนที่ 2ค่ะ เพราะว่าเราเริ่มเปิดคือวันที่ 16 พฤษภา ใช่ค่ะ ก็คือผลตอบรับดีไหม ก็ถือว่าดีมากค่ะ อย่างศึกษาธิการท่านก็ตกใจว่าเพิ่งเปิดเองทำไมเรารับเด็กได้เยอะมากขนาดนี้ ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้โรงเรียนเรามีเด็ก 37 คนแล้วค่ะ เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ 2 สัปดาห์กว่าๆใช่ค่ะ ใช่
แล้วภาษาต่างประเทศนอกจากภาษาจีนเรามีภาษา
ยังมีภาษาอังกฤษค่ะ เป็นภาษาที่เราก็เน้นพอสมควรค่ะ ก็คือเราให้เด็กได้ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใช่
ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน